ร้อนนะนั่งตรงนั้นก็ได้
ดาวทำอะไร
ตัดดอก
ดอกอะไร
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
กะเพรา
แมงลัก
อ๋อแมงลักอุ้ยงามว่ะ
มีแมงลักงามแล้ว
ผักบุ้ง
เริ่มตัดเดี๋ยวใกล้ตัดขายแล้วแหละ
ผักบุ้งเราสุดยอดเลย
จริงบุ้งงามมาก
จะแปลให้ดู
ไปถ่ายดู
นี
เชี่ย
่
นี่ถ้าเริ่มตัดออกมั่งมันจะแตกมากกว่านั้น สวยนะ
ใบใหญ่ด้วย
ไม่ได้มาแล้วอาทิตย์กว่า
นาน2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เลย
ได้อยู่มีลูกมะเขือด้วยนะ
ลูกมะเขืออู้ลูกใหญ่
หันกลับมาที่มันตัดดอกแมงลัก
ตัดต้นนึงก็ตัดได้นานเลยอันนี้หลายต้นนะเนี่ยรวมมันอยู่ แออัดกันอะ
3-4 ต้น เอาไอ้หญ้านี่ออกด้วย
สวยจัง <laughs> งามจ้ะ
หญ้างามใช่
ถอนไม้ออกเลยไหมเนี่ย
แตงโม อุ๊ยแตงโมเป็นลูก
ไหน
นุ่น
ลูกนั้นน่าจะได้โตนะ ไอ้นี่ที่เราถอนปักปลูกใหม่
งามจ้ะ
ตัดไปเลย
ตัดต้น
แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มแบบ ของเริ่มขาดนะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบข้างหลังคือกระเจี๊ยบนะ
สวยด้วยนะ
รีวิวกระเจี๊ยบหน่อยน้อง
ถ้าแบบว่าบางคนอ่ะเอาไปผัดหมูผัดเครื่องแกงก็อร่อยดีนะรสชาติเปรี้ยว
แต่เรานิยมเอาลูกมาแบบ
ๆทำน้ำกระเจี๊ยบ
นี่คือมะเขือ ลูกใหญ่มาก แล้วก็อันนี้คือลูกที่
ลูกพี่
อีกลูกหนึ่งอู้มี2-3ลูก
ใหญ่นะ
โอ้ ตรงนู้นก็มีนะอะไรนะแมงลัก นานมากเพราะว่ามัวแต่ธุระอยู่
ขนของนู่นนี่นั่น
วุ่นวายกับเรื่อง หลายๆเรื่อง เราช่วยไหม แต่เราไม่ช่วยตัดนะเราช่วยถอนเลย ตรงนี้
ไม่เป็นไร เกรงใจ
ทำไมงั้นน่ะ
กลัวตายกลัวมันตายหมด
แต่งามมากเลยนะ
จริงต้นสูงเลยอะ
นี่ สูงเท่าเอวดาวลองไปยืนดิ
เดี๋ยวแป๊บ สูงแล้วก็คือแบบใบมันเริ่มแก่ด้วยนะ ต้องตัดให้มันแบบงามๆนี่คือใบถือว่าสวยนะ
โอ้เท่าเอวดาวเลยโอ้โหแล้วนี่คือหัวมัน ที่เราปลูกไว้งามมาก
ยอดเยอะเลยนะ เอาลูกออก เดี๋ยวไปกันดินแล้ว ให้มันลงดิน อวบเลยอะมันอะ
โอ้มะละกอเราเริ่มโตแล้วนะ
<laughs> ต้นนั้นก็คือแบบไม่ตายละ
จี๊ดต้นจี๊ดต้นจี๊ดพริกพริกค่ะพริก พริกหนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นทุกอย่างงามโลด
ถอน
นี่คือที่ปักไว้ ดูเหลืองๆนะ
มันเหลืองเพราะว่าเราไม่ก็ได้ตัดไง เดี๋ยวเราถอนในแปลงสักสองต้น
นะ
โอ้ต้นสูงแล้วอ่ะ
เห็นปะพริก
ดูดีเลย
พริกเป็นลูกแล้ว
บอกตรงว่าตัดไม่ทัน มันเยอะ ทำไปได้มันบอก
ไม่เห็นขอโทษขอโทษจริงๆ
ถ้าตัดขายนี่คือแบบว่า ได้เยอะแล้วแหละ หนูยังไง
คุยกับใครอ่ะ
เหลือนายไง
ไม่ว่าง ตัดสินใจเองเลย
ฉันปักก็ได้ ช่วงหัว
แม่กระถางก็ไปไหนอะ
เอาไปปลูกบ้าน
โอเคเรามีบ้านเหรอ
<laughs> มีบ้าน
อ๋อ
ตัดไปเดี๋ยวได้วันไหนแบบว่า ได้มาอีกก็แบบได้มาตัดขายบ้าง พอเขางาม
มันพูดกับใครอะ
ๆพูดกันเดียว
อ๋อโอเค จะได้รู้ไงเขาคุยกับใคร
ใครกะเราหรือเปล่า เหลืองมาก ผิวมันเหลืองเหลืองอ่ะ
ใช่
ตรงนี้เยอะเลย
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอาไปปลูกที่บ้าน
พอแล้วมั้ง คนถือมันหนักนะ
ตั้งหน้ารถ ขอตัดดอกนะ
หันหน้ามาทางนี้ดิ
ตัดแบบไม่ต้องเลือกอะ ร้อนมาก
ร้อน แมงหวี่นี่ก็เยอะนะ
ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวต้นมันไม่งาม ต้นมันจะแบบเหลือง เพราะต้องเอาสารอาหาร แล้วก็น้ำไปเลี้ยงดอกหมด
ทุ่งผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะมาก
ที่ไหน
ที่นี่ไง
เพราะว่าต้นหญ้ามันเยอะ นายมาเดินสะดุดเหรอ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้แตงโมไม่ได้อยู่มุมนี้อ่ะ
เราไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเลย
มันหงายเองเหรอ
บอกอยู่เฉยๆก็ไม่ได้
เปล่า
ใส่ร้ายฉันอีก
ช่วงหน้าแล้งน่าจะได้ขายแน่นอน
โอ้ ต้นกระท้อนก็โตสูงขึ้นกว่าเดิมนะ
ใช่แต่คุ้ม
อืม
อุ้ยต้นพริก ต้นมันจะล้มอ่ะมันหนักหนักใบ เอ็นไป มีพริกด้วยเก็บพริกไหม
เอาถุงไปใส่สิ
เออเดี๋ยวค่อยเก็บ ถ้าไม่ขี้เกียจ
น่าจะขี้เกียจ เพราะถ้าแต่ ตัดดอกก็ร้อนจะตายแล้ว
จริง นี่ก็จะเลิกแล้ว ให้มันได้เป็นโซนๆไปก่อน ของนู้นยังอีกเยอะเลย
ตอนปลูกปลูกเยอะ
อืม ตัดไม่เลี้ยง น่าจะเริ่มซื้อไอ้ที่ตัดแบบไอ้นู่นได้แล้วนะ
หืม
ที่คีบอ่ะ
อืม ตัง
พวกนั้นน่ะมันสวยละ
ตัง เงียบเลย
เงียบกิ๊บ
สงสัยอากาศมันร้อน พวกเราเลยก็งานจะเงียบ
ร้อน
ปกติมาตอนเย็นๆ จะโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าหน่อย พอมาเที่ยงๆปุ๊บ เงียบกริบกันเลย
มันร้อน ไม่โบ๊ะบะอะไรตรงเนี้ยร้อนมากอะไรเงี้ย
ร้อนจริง
ที่จริงพวกเนี้ยเอาไปปักปลูกเพิ่มได้แต่เราก็เยอะแหละ
อืม
ใช้ไม่หมดละ
เสร็จหรือยัง
ผมปลูกบ้านสักต้นนะ
ว้าวแล้วมันขึ้นมาสองต้นนะ อย่าใช้คำว่านะสิใช้มันเหมือนประโยคบอกเล่าไม่ต้องการประโยคคำถามหรือความคิดเห็นน่ะ มันเป็นประโยคบอกเล่าอ่ะ
ไม่ใช่ประโยคขอร้อง
ไม่ใช่รูปประโยคที่แบบเอ้ยเธอ
ใครจะมีความคิดเห็นได้
เออ นี่เธอฉันต้องการให้เธอแบบ อะไรนะเธอฉันต้องการให้เธอแบบ
แสดงความคิดเห็น
ปลูกต้นนี้ต้นนั้นอะไม่ เอาไปแล้วนะปลูกเลย
คือประโยคคำสั่ง
เออ มันเป็นประโยคบอกเล่าอ่ะที่ไม่ต้องการความคิดเห็นใด
ตรงนั้นทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเหรอ
ๆเออ
เดี๋ยวเนี่ยไปบ้านนะ โอ้โห โอ้เหี่ยว มีถุงไหม
ไม่มี
บ๊ายบายทุกคน